นั่นน้องมากทั่วคำลำกินนั่นนอทั่วแล้ว ในภายนั่นขึ้นวานสอน ได้คนงามเอ้ย นอสายและนางผู้ปังนั่นนอความสม เสียเกลือนั่นมือลาหอไปฟังความนั้นพ่อแม่อาย กินข้าวนั่นน้องลากอายเหลือหักเหลือแพงน้องเด
สอยสอย
เออ ใส่นะ
มาพี่น้องกันเนาะ ทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดกุสู่สุคนเนาะพี่น้องเอ้ย สบายดีล่ะ
สบายดี
เออเถอะ ยังคือ ไป หมุนป่าหมุนดอนมาใช้คือมุมแท้ ฮะ
เพิ่นไปเล่นนำแม่เฒ่าเพิ่นยังบ่ทันอาบน้ำ
ยังพันอาบน้ำ
โดย เพิ่นไปเล่นนำแม่เฒ่า
ไปเลยนะไม่เท่า
โดย
ไปเจอกันเบิดคือเงียบแท้มื้อนี้
โอ้เพิ่นไปหาขุดเขียด
หาคุดเขียดขายบ่
โดย
เออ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  ไปหาแต่เช้าแต่เที่ยวดิเนาะ
โดย
จักโมงแล้วตอนนี้
<laughs>
เออ อีหล่าชื่อหยังก็
น้องตี้
พ่อแม่เจ้าไปไสเบิดมื้อนี้
พ่อแม่แม่เป็นไข้เพิ่นนอน
แม่เป็นไข้เอ้า
โดย
มาเป็นเทื่อบ่าวแท้บัดนี้
โดย
ทางบ่ยาวก็เป็นไข้คือกันพี่น้องเอ้ย เจ็บหัวอยู่นี่
โดย
เออกินแล้วข้าวนะ
กินแล้ว
ข้าวกับหยัง
ต้มเป็ดเพิ่นแบ่งมาให้แม่เฒ่า
พู้นแล้ว คือกินอาหารดีแท้
แม่เฒ่าลาวน้อยแบ่งมาให้
อืมอือๆ มีไผแหน่เข้ามาหามื้อนี้
ยังบ่มี
ยังบ่ทันมีไผเข้ามาหาบ่
โดย
เออเออ
ยังบ่ทันมี
ๆยังบ่ทันมีไผเนาะ
โดย
อืม อือๆๆ คือบ่มคักแท้ล่ะ
<laughs> เพิ่นไปเล่นขี้ดิน
<laughs> เออ
ไห้ย่างมา เอิ้นเอื้อยบ่ได้ยินข้อยไปหาขุดกะปูมาให้เพิ่น
เออๆ เออไปหาขุดกะปู
โดย
มันมีหลายบ่กะปู
ไห้ มันก็พอได้กิน
พอได้กินอยู่เนาะอื
โดย
มอือๆ เอามื้อนี้ร้อนเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้หนาวเด้อมื้อนี้เนาะ
โดย
อากาศค่อนข้างจะร้อนมื้อนี้ พุ่นน่ะบัดสิหนาวก็ค่อนๆปีใหม่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเออคือจะม่ำขึ้นแท้มื้อนี้ไปกินหยังมาคือตุ้ยขึ้นฮะ
กิน
<laughs> อ่าเด้ออืมแม่ใหญ่แม่ลำหมอลำบ่น่ะ
โดย
โอ้แม่มาอีกแล้วแม่ใหญ่หมอลำนี่
โดย
มาแล้วมาลำให้ฟังแหน่
โดย
<laughs> เออลำเป็นลำเสียงบ้องบ้องดีแท้เนาะ
โดย
เอออันนั้นบ่มีตู้หมอลำนะมีตู้มาลำให้ฟังแหน่มาลำเพลงให้ฟังแหน่อ้าว
โดย
อย่างน้อยก็แม่ก็เป็นบ้าแล้วก็เอาแล้วลูกไอ้
อ้าว
เออเอาไปปัวแม่ดอกบาทนี่ได้
เดี๋ยวได้คือ ห่วยเดี๋ยวได้สิเป็นบ้าเลยนี่
ว่าช่างน้อยก็แม่เป็นบ้าแล้วแม่เป็นบ้าร้องอยู่เรื่อยนี่ก็เอาแล้ว
เออมียาดีอยู่
อาสบายดีลูกสบายดี
<coughs> แต่เอาลำลำก่อนดูลำให้ฟังหน่อยจักบาทนะ
สาดได้เอามาปูให้
บ่ต้องปูมันดอกสาดนะ
โอ้ยเจ็บบปูหัวชาติเนาะลูกเอ้ยตายแล้ว
โดย
บ่ได้ไปหาเขียดบ่
เราบ่ได้ถือมาเมื่อกี้ไปหา
แม่บ่มีผู้อยู่เทียง
เฮ้ยไปอยู่เที่ยง
เจ้า
เออเออไปเฮียนลำมาแต่ไสเจ้านะ
จักแล้วลูกไอ้คอยกะค้าคอยกะค้าบนลำคอยไปอยู่ป่าก็ละอื้อละอืออยู่ละคอยค้า
อืม
มันยังลือลือ
คอยล้ำมาแล้วไปผู้เดียวคอยกะแม่บ่ได้ยาล้ำล่องแม่ฮะไปงานตัวใดแม่ก็ล้ำอยู่
เออ เออเออ
อืมวัดแต่ลอดท้องอีนายกายท้องอีแม่แม่ก็ล้ำ
ลำนี่
คำมอแม่เลี้ยงบัดชิ้นจีปลาเผาลูกเอ๋ยบ่ได้เอามือตบบัดต่อยตีพอน้อย
เอ้า
อืมบัดผู้ชายเลี้ยงบัดชิ้นจีปลาโตบ่โตหัวคอยโป๊บ่าวพี่ชายมาเลี้ยงเพื่อนก็ยังว่า
อันนี้นะใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
เออเว้าอีกดูเว้าอีกดู
เออชิบยังให้เช้ายังให้บัดยาวแก่นคันยูตีเพื่อนออกบ่ให้เอาหัวใจตีบัดเนาในนุ่มทองลูกเอ้ยแม่บ่อยากว่าหัวเข่าหักพาผิกบ่อยากยิกหักเล็บมือพาแน่นบ่อยากเต้นบัดหัวเข่าพาติ่ง
เจ้าไปเฮียนมาได้ไสแม่
จักแล้วลูกไอ้เออ
โอ้
อืม
เข้าท่าใช่เนาะ
เข้าท่าใบเข้าท่าแล้วแม่ว่าไปผู้เดียวแม่กับลูกว่าเข้าท่าแล้วก็
บ่ ลำนี่ก่อนเท่าไรลำนะ
เออชุดแล้วแต่ลูกสิให้แม่ก็บ่พัฒนาดอกลูกเอ้ยบ่ปรารถนาเว้าน้ำห้อยชื่อย่างดอกปรารถนาหยาดน้ำน้ำพ่อชื่อว่าพี่ชายดอก
โอ้ โดยโดยสิบพันกีบเอาสิบพันกีบ
อ่ะ โอ้ยชื่อว่านั่นก็ลูก
เอา
แรงน้องน้อยมาเล่นบุญ
ไผ
น้องน้อยอย่างเมื่อบุญเด้
ลูก
อยากเมื่อดินบุญ
เจ้า
โดย
เอออยากเมื่อกับเมื่อแหละ
แรงวานนี่ก็ขอน้ำแม่แม่บ่มีต่างได้ลูกแต่ว่า
ให้เท่าไรอันเมื่อดินบุญนะ
อ้าวให้สิบพัน
แล้วก็พอดีแหละเฮา
เงินดวง
เฮาสิจ้างสิบพันนี่ จ้างเจ้าลำนี่
โอ้ ให้ลืนหักให้ก็ลูกเอ้ย
โอ้ยมันลำทำนี่ก็สิขอได้แท้เท่าไรเท่าไร
เท่าไดลูกก็ให้
เอาสิบพันนั่นเลยให้เลย
เอ้าสิบพัน ก็พูดให้ลูกเพื่อชื่อขนม
ก็ก็พอดีแหละเสียเท่าไรฮะ
อืม ลูกให้เท่าไดก็เอา
ให้สิบพันยังวะ
โอ้ย แม่ชื่อยากับเมื่อชื่อยาเคี้ยวกับลูกก็
อ่ะ เออ
ได้ลิ้นหมดแล้ว
โอ้ยเนาะ
เออคนบุญนี่บ่มีไฟปันแจกลูกเอ้ยบ่มีไฟแหกไว้คือไม้ผ่ากลางเพิ่นยังว่าอืม
อ่าอ่าอ่า บัดจะถามมาให้เท่าไรบัดจะให้เท่านี้บัดจะได้ลายบาทนี่หมอลำกะบ่บ่ได้บ่เอาแท้
อ้าวหมอลำกับหมอลำขอข้าวแบบเขาว่าเด้ขอกระเปลือกเกาจาน
เออ มีอยู่เขา เฮาเอามานำอยู่
<laughs> ทานทางปลาทางข้าวของกินหมดชุอย่างเพิ่นว่าทางทางปลาปิ้นปิ้งเมื่อพร้อมผู้ชูแนวลูกเอ้ย
กระปูก็มีแม่เอ้ย
เจ้า
กินข้าวนำกันไปยังจ้าเฮา ค่าลำนี่ได้บ่
<laughs>
หาน่ะ
ลำกับพาไปฉันลูกว่าแม่มาแต่ตะละครัวได้แม่กะ
มาได้ใส่กระยาเด้อลำให้ฟังนี่
<laughs> ให้ลำไปฟัง
เออ มาได้ใส่กระเรื่องของเจ้านะข่อยจะลำให้ฟังนี่
เออ แม่ก็มาแต่ตะละครัว
ตัดใส่กระยานะนี่นี่ได้บ่
ได้
นี่ ทำบ่ได้เมื่อปะเด้
อ้าวใบมือแล้วลูกก็อยู่น้ำเดียวนี่แหละอยู่มวนเลยมักก็พร้อมกันลิ้นแล้วพอจำช่างตานอนเพื่อนว่าพิมพ์มาช้อนเอ้ยมักพูนพุ่นเจียเพี้ยนจะแต่นางเพื่อนยังว่านี่
จ้าบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เออ
จักแม่นเว้าหยังบาดนี้ มีตู้ลำเป็นบ่
เป็นแล้วข่อยจะเท่าเลย
อ้าวเราก็เฒ่าคือกันเด้อนี่
เท่าก็รับเป็นน้องข่อยแล้วก็เป็นเอื้อยเรา
เออเฒ่าน่ะเป็นน้องเจ้า เจ้าน่ะเป็นเอ้ย
เป็นเอื้อยข่อยเท่าหลังเป็น
โอ้เป็นน้องกันลำเป็น
เป็นน้อง
เออว่าจั่งซั่นติ
ของเขายัง
เจ้ามือน้อย
เออเออเออ
เป็นให้แม่ตู้ลำเนาะ
เออพี่น้องเอ้ยหาเราตบมือนะฮะนะ
เจ้ามือนี่แจ้งแตะแจ้งแตะ
ตบนี่ตบนี่นี่ตบนี่
หาเรารับเลยมาแม่มาแม่
นี่
มาแม่
อะเด้อะโอ้ยบาดที่มาลูกมาลำมาลำแม่ก็อยากฟังมึงว่า
มันจะมีแคนแน่นอนไหมเนาะ
บ่มีแค้นกับยาแล้วลูกไอ้
บ่มีแข้งก็ลำได้ลูกเอ้
ขาดก็น้อง
เอ
ยคันเขายังหนุ่มยังโจมคำคือแม่
บ่แม่นน้องปี
อ
นี่เท่าอายุหกสิบไปลำบ่ได้
จักปีแล้วจะลองลำมาเนี่ย
โอ้ยแม่ไปจักจักปีแล้วลูกหาสิบปลายปีแล้วแม่คนน้อยซื่อๆ
ตะกี้เนี่ยจักปีแล้วจะลำตะกี้
คอยเป็นลำตั้งแต่คอยช้ำอันนี้
คอเข่าบ่ ลำคอเข่าบ่เดี๋ยวบ่ลำ
ใบลำขอเขาแล้วคอยหักจากว่าวนี่แหละใบลำขอเขาลำไปเมื่อนาเมื่อไห้นี่แหละ
อื
แม่พาไปมาหาแม่ยายลำไปก้นพ่อแม่แหละ
ม อ่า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  ยากเลยพี่น้องกันเนาะสมัยนี้มันอยากเบิดละเนาะ
อืม
อ่าหมอลำเรื่องเนาะ ไปลำตามงาน อ่าถ้าอยู่
ไปทั่วหมดลูกเอ้ยแม่ไปลำในบ้านในเมืองแม่ก็ไปเป็นดีไม่ชุกแม่ก็ไปอยู่
ถ้าอยู่ฟัง อื ม อืมอืมอืม อยู่ฝั่งไทยเนี่ยเพิ่นสิเอิ้นว่าลำคอเข้าเนาะ
อืม
ลำขอเข้าไปเรื่อยๆพี่น้องกันเนาะ
อยู่เมืองลาวลำไปน้ำก้นนี่แม่นี่พาไปขุดกระปูตะลุอ่ะ
อืมแต่คุดกับปูละลำคุดกับปูไปน้ำ
อืม
เออไปน้ำแม่แม่เป็นผู้ขุดลูกเป็นผู้ลำ
เออ
พูดนับกันหนึ่งสองสาม
เออเออเออ
เอาคอยมึงยินเจ้าลำอยู่เด้อลูก
เจ้าน่ะชื่ออย่างก็
ชื่อแม่ก้อย
แม่ก้อย
ชื่อลิงแม่ผา
แม่ผา
เจ้า
เออลูกหลานเจ้าบ่นี่นะ
ที่นี่คือจะว่าเห็นร้องเพลงบอลบอลหมอลำบอลบอลอยู่
นายใช่ลูกต้นนี้บ่ร้องเพลง
เจ้าหั่นแหละแม่
ลำนายใช่ลูก
เจ้าหั่นแหละล
ดูคลิป
อ่ะเปิดมึงดูจ้ะลูกแม่ก็อยากเบิ่งเปิดดูคลิปแม่ค่ะ
บ่แล้วอยากร้องสดๆนี่แหล้ว
ำพัง
บ่แม่อยากพังคลิปแม่มันก็ม่วนอยู่ว่าแม่ลำนะ
ม่วนม่วนเฮาเบิ่งมาแล้ว
เออ
โอ้ยได้พังให้ก็ลูกตุลำบาทนี่ฮะแม่จะพังน้องสาว
ตัวลำหมูชื้นนี่เปิดมึงดูลูกเปิดเบิ่งชะกอนคอยสิลำให้เดี๋ยว
เดี๋ยวจะลำก่อนนี่เดี๋ยวช่างเปิดให้เบิ่ง
หมอลำกะเอาแต่ใจดีเนาะ
อ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
นะ
โอ้ยเนาะลูก
ตะโกยเราดีแล้ววะ
แม่อยากตัดละหัวแม่
อยากตัดละกูอ่ะ
ตาละหัวเฮ็ดหยังอะน่ะ
เฮ็ดทั่วของพี่
ตัดกะตัดนะเรื่องทั่วเรื่องเจ้าได้เลย
อยากอยากฟังหมอลำบ่
เออ
เอาเอาช้ำก่อนหนึ่งเนาะลูกเนาะ
น้อย
เอาไปไปตบมือมันเราเนี่ย
เอาจับซบอยู่หันก็ได้ลูกเอ้ย
ลูกหลานก็ได้เด้ลูกหลาน
หนีบคู่นะ
อ่าอยากได้คู่เนาะลูก
ได้คู่
อืม ไอเอ้ยนางบ่เป็นนานนอลำแล้วได้คนงามเอ้ยคำการทานนานเพิ่นมา นอสายและน้องบ่เป็นนานนอลำแล้วการอาญานั้นเพิ่นมาหอด
หวยยังนะ
นอสายและกินจะทมนานเพิ่นบ่นากินจะทานานเพิ่นบ่ได้ที่ลำให้นั้นสู้เพื่อนพัง นอสายและตึกกระเทินนานนอได้มวนบ่เป็นส่วนนั้นให้เป็นให้ ใจเอ่ยและลำบ่เป็นนานนอให้เทยังสีได้นานปลูกหมากแตงขันนางกินนานนอแตงแล้ว
เฮ็ดไปบ่เป็นระบาด
น้ำแนวนานน้องมากทั่วคำลำกินนานนอทั่วแล้ว ในภายนานขึ้นวานสอน ได้คนงามเอ้ย นอสายและนางผู้ฟังนั่นนอความสมเสียเกลือนั้นมือลาหอไปฟังความนั้นพ่อแม่อาย
เฮ้ย เฮ้ย
กินข้าวนั่นน้องลากอายเหลือหักเหลือแพงน้องเด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สอยสอย
เออ ไอ้ชอยนะแม่
ใส่น่ะ แล้วฮะซอย
ไอ้ชอยนะแม่
เรายังไม่ทันบอกไอ้ซอย
เออ
โอ้ย
โอ้ย
หมอหมอลำเพิ่นต้องบอกเองเลยว่าอ้าวซอย
เอาไหมเอาไหม
เจ้า
สอยเด้อ
ขอยบ่จักความสิซอย
คนงามน้องนี่พังนั่นนอความชม แต่คนงามเอ้ยกันเสียเกลือนั้นมือลาหอ
เฮ้ย
อายและไปฟังความนั่นพ่อแม่อายกินข้าวนั่นก็หลากอายอาลีได้คนงามน้องนา ชอยนะแม่เจ้าบ้านนี่คอยชิชอยชอยละเจ้า
อ่า
จะสอยรถสอยบ่เป็น
เอาคอยชอยเจ้า เจ้าคำบ่ชอยก่อนคอยก็บ่เป็นตอบเลย
เออ
เออ
ชอยได้ป่ะยาว
ซอยบ่เป็น
ไปชอยได้ไหม
คอยก็เป็นอยู่ชอย
บ่เป็น เออ
เราว่าให้เจ้าชอยกัน
เห็นละงอกออกชามดอนที่ดอนผู้บ่าวขี่ง้อยคอนก็หำยานตดโชดว่านั่นนี่แม่ชอยกับเจ้าก็โอ้ยคอยแล้วค่ะใบค่ะ
อ่า เพราะว่าหมอลำเพิ่นนี่เพิ่นสิมีฮอดจังหวะเพิ่นบอกให้ซอยนะ
เออ บัดคอยว่าให้ชอยแล้วมันบ่ชอย
ลืมแล้ว เอาไหมเอาไหม้
ไอเอ ยตกกระเทินนั่นนอได้ปั๊มสีน้ำหอนนานหมดคู่งา นอสายและคันงาตกนั่นหลอกนอกหัวสีพันกัวนั่นเข้าใส่สวนอาลีได้คนงามน้องนา
อาเกยอาเกยอาเกย
ชอยไหม อาเกิดกะชอยแล้วเจ้าบ้านนี่
อ่า
เจ้า
โอ้
ขอบใจเด้อลูกเอ้ยขอหมอขอบใจ
อ่าพอละพอละ ได้ละได้ละเนาะ
พอแล้วจังหน่อยสิหมดเงินหลายกว่านี้
เจ้า
พอละพอละ
ขอหมอขอบใจเด้อลูกเด้อเฮ็ดต้อนให้มันป่าเฮ็ดนามันข้าวปันเบาให้มันเงินมันคามจ้า
โดย สา
ธุ
สา
ธุเนาะ
ธุเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยก็ ม่วนเนาะเมื่อยบ่แม่ถามเนี่ยเราลำ
ม่วนเลยเหรอม่วน
แม่เฒ่าหาม่วนอยู่แม่ฮะ
บ่เมื่อยบ่
แล้วค่ะแม่บ่เฒ่าโอ้ยบ่เมื่อยซะนะลำลูกไอ้หูดังปื้อดังปุง
โอ
เออ
อ่า
้
ความเว้านี่พงล้มปานหนึ่งลูกไอ้ดังปึงขอเว้าขอเลี้ยวขอเลี้ยวขอยังวะ
โอ้
อืม
เออ
หลายตัวหลายดวงเนาะ
มี
อาโอ้ยขอ
พญานะ
เมื่อย แต่แม่บ่เฒ่านี่ค่ะแม่นแม่มีบอลแม่ลอกข้ามนี่แม่สิไปลอกเป็นผู้สาวน้อยสิลำให้ลูกพัง
เออเออ
เออ
ตะกี้เป็นนางเอก
สิได้ลูกเอ้ยเกิดพิษซ้ำ
หมอลำได้นี่เนาะ
และเป็นนางเอกกันเนาะเจ้าเนาะ
จักเอกหนึ่งจักเอกสองแล้วลูกไปเป็นเอกแล้วข่อยอยากลำไป อืม
ลำตามป่าตามดงนี่บ่
ลำตามป่าตามดงนี่แหละไปไปบอกไปช้อนดอก หางแม่ลำ
อืมอืม
อืม
ลำม่วนเนาะ
กับบ่มวนแล้วลูกเอ้ยกับพอฟังแนวนี้แหละแม่ลำอยู่ป่ากับแบบนี้แหละ
อืมอืม เออก็ได้ทำนี่แหละม่วนทำนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย
ลูกว่าม่วนแม่ฟังผู้เดียวแม่ลำนี่คือบ่ม่วนชักดี
บ่ จังได๋เฮาบ่ม่วนอยู่
อ่ะเปิดเบิ่งดูชาคำว่าม่วน
เอาก็ก่อนกลัวเลยถึงเปิดเดี๋ยวเฮาสิเปิดให้ฟัง
มันต้องมันต้องตีอันนั้นเข้ากันเนาะ
จักหน่อยจักหน่อย
แม่
ตีกลองพร้อมกับแขนพร้อมแชงพร้อมเดี๋ยวม้วนน่ะนะลูกไอ้
ตีกลองเนาะตัวเนาะ
อ่าๆๆ
คักแบบนั้นน่ะเนาะ
อืม แม่ล้ำอยู่บ้านหันบ่จักแชงบ่จักกองบ่จักแขนแหละมันละข่าวเดียวละมันม้วน
อืม ไปเอาคู่เข้าไปบ่ยัง
คุ
โอ้โหอย่าเด้อบ่าวยาวมันบ่เข้าเดียวคู่อ่ะ
ฮะ บ่ลองเบิ่ง
ไปเอาคู่เอาทางไหม
ตีให้เข้าจังหวะลองเบิ่งเนาะ
อืม
เออคือ
เคยบ่าวยาวบ่าวคู่
น้องน้องนิวก็เอาอันนั้นเด้เอาเอาผ้าหม้อน่ะตี
พาหมอแล้ว
อันนี้มีอยู่ผ้าหม้อน่ะ
มันมันสิบ่คือพาหมอ
เอา
เอา
เข้ากัน
โอ้
แม่อะไรบ่ยาวได้พาหมอว่าน่ะ
เนาะมาลองเบิ่งดูว่ายาวโอ้ย
โอ้
มันบ่คือได้บัดนี้เนาะครับบ่ลองเบิ่งเนาะว่าไล่เนาะ
ให้บ่าวยาวบ่ขอ
โดย
เออ
เบิ่งเบิ่งฮู้เบิ่ง
เออ
เบิ่งละเบิ่ง
อันนั้นบ่ตีคู่ โอ้โห
คู่เราก็แตกไอ้ติ
ย
นี่สังกะสีหามา
เออ คือบัดนี้
เบิ่งเบิ่งฮู้เบิ่ง
อืม
โอ้ยละ
ตึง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 
อืม
เออ เออ ตู้ลำได้จักก้อน เจ้าเจ้าลำได้จัก
โยสามก่อนสี่ก่อนผู้อ่ะ
เอาเอาก้อนใหม่เนาะบัดนี้เนาะ
เอามาอีกแล้วบ่ลูก
มา
เอาอีกบาทหนึง
เอาอีกบันหนึงอีกบันหนึง
ไอ้เอ้ยน้องนิพานนันทานาพอขันย่อมือนั้นบ่ได้ขาด
ไปบ่เป็นเลย
นอชายและการตักบาตรนั้นนอญาติน้ำขอให้พ่อนั้นเพื่อนผู้งาม
ตึก ตึก
นอชายและนางในทางนั้นนอทางไว้
จะตบเลยนะ
หนู
เออ
บ่เที่ยวนั้นให้ผ้าผ่า
เออ
เออ
โอ้เป็นเว้ย
โอ้เข้าได้ของน้องมันน่ะ
ใส่เอ่ยและนางนี่ไม้นั้นน้อยไว้ควายบ่เข้านั้นหาสิกินอาลีได้คนงามน้องเอ่ย
เอาละละ
นอสายและสายผู้ขอนั้นนอกลมปองขันกินดองนั้นให้ส่งข่าว
ยอมแล้วพี่น้องเอ้ย
ขันพอส่งนั้นนอข้าวควาย สยายนั้นนอแต่ศีลพอข้าวเยื่อนนั้นส่งข้าวแกง นอชายและน้องศิลานั้นแม่นเมื่อกำนาแพ้คำนั้นบนน้องอยู่ ใส่เอ่ยละลาทางกกนั่นนอกล้วยยวนลาทางชวนนั่นนอกล้วยตีบนางในเมือนั่นนอจีบผ้ากันพื้นกว้างนั่นแม่นลมนางขอลาลงแลเด้ออายเอ่ยหมดเลยเด้อลูกบาท
เบิดแล้ว
ลาแล้วเออลาแล้ว
อันอันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับก่อนลำยังแม่
ลำเพียงลูกไว้ลำตังออกตังไว้ลำนั่นแหละ
ลำคอเข่า
ลำก่อน
ลำคอเข่าบังด้วย
แม่บ่เป็นลำคอเข่าคอเข่าแห้งกับเปลือกขจานน่ะแม่เป็นอยู่ว่าวหังแม่บ่เป็นนั่นน่ะ
เออ
อืมแม่อยากว่าวผู้เดียวแม่นะ
บ่มีบ่
ฮะ
ลำแต่งเองบ่เป็นบ่มีบ่
มีบ่มีแล้วเธอคอยแต่งเดี๋ยวนี้แล้วคอยแต่งอยู่เด้คอยลำชูเจ้าพังเด้บ่ลูก
เราแต่งเองได้นี่
จบเลย
ลำแต่งแม่ใบแม่ใบหำใบเฮียนบ่ได้เขียนบ่ได้อ่านบ่ได้ปานบ่ได้แต่ลูกบ่ได้แหหัวเข่าในของปฏิบัติดอกแม่หาลำไปดื้อแม่นี่แหละแล้วลำไป
เออ
อืมไปคุดกระปูชำเด็กๆน้อยไปน้ำก้นแม่ถือของแล้วลำละอ้อยละเอ้ยเลยเลยเป็นซ้ำเท่า
เออเออ
เออคือเพื่อนว่าและถูกจำเท่าพายทงเงินหลักขนองลูกเอ้ยถูกความเท่าพายกระเบื้องหาบขอเพื่อนว่านะ
เก่งเก่งเก่ง
แม่ก็ไปเป็นลำเลยหักลำเลยน้อยช้ำนี่ไปลิ้นเลยลำไปน้ำหมูไปเล่นไปน้ำหมูก็บ่เคยจักเทือ
เออได้แล้ว
และมาและลูกเอาเข่าอันนี้ว่าลำม่วนและแม่และบ่ม่วนแม่ผู้เดียว
เดี๋ยวเจ้าให้หลานจะเปิดให้ฟังเด้อ
แม่จะฟังนะเปิดมึงดู
จักและเราบ่มีโทรศัพท์
บ่มีบ่
ฮะ
ไอ้หล่ะมันมีโทรศัพท์บ่ซะ
ฮะ
เออ
คำผู้อื่นในบ้านในเมืองเขาเปิดให้คอยพังอยู่และบอนบุญมื้อนี้
ชื่อว่าแน่ได้นี่นะ
น้องกิ๊ก
เจ้าเจ้าได้ใช่
คอยน้องกิ๊กอันนี้น้องตี้
น้องกิ๊ก
โดย
น้องตี้
โดย
กิ๊กตี้
ประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามเพิ่นไปใช้เบิดแม่คือบ่เห็นคน
แม่ไข่
แม่ใครลุกบ่ได้
บ่อันคนที่อยู่เถียงไงถึงหน้าไปใช้เบิด
เพิ่นไปหาเขียด
เออเออเออหาการการกบการเขียดเนาะ
ไปหาคุด โด
กบกูเขียดพี่น้องเลยเพื่อได้ขายเนาะ
ย
มามือแล้วก็ทึกแต่แม่ผาอย่างว่าแม่ผาจนสิตายท้องตึงท้องเหี่ยวเลยแม่ผาดิเออ
โอ้นี่นี่ก็เลาะลำลำเป็นบ่นี่
โอ้บ่ว่าแล้วเราหมอลำใหญ่นะรับเป็นได้
มามามาหมอลำใหญ่มาดูบ้าน
มา มาลำให้ลูกให้หลานพังแน่ไม่ตู้
มาปะทะกันบ่
มาปะทะกันเบิ่งดู
ไปนำแม่เฒ่า
มาซอยให้สุพังนี่มา
เอา
มาลองเบิ่ง
มีอยู่ขนมนะมีอยู่ขนมนะมาลองมามาลำให้ฟังก่อนนี่
ขาคู่ขาคายเพิ่นได้เนาะ เอ้า
มามาแม่มา
ใช่ละว่า
เครื่องหมอลำใหญ่
หมอลำใหญ่ว่ะ
แม่บ่เป็น
เอาดูจักก่อน
ก่อนเดี๋ยวเขาบ่ได้เลยลูก
เก้างอนเก้า
มาลองเมืองนะเนาะพิสูจน์เบิ่งดูจังบาด
เอ อมีแต่กักไว้นี่ที่หมอลำกะ
เพื่อว่า
จักหน่อยผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่น
เอฟ ซี
โอ้เพิ่นจ้างไปลำนำได้นี่
จ้างไปลำขึ้นบ้านหมอกบ้านใหม่เนาะจ้ะ
ไปวะไปนำแม่เฒ่าจะบ่
เออโอ้ยอันสืบทอดให้ลูกให้หลานไปกว่าเนาะพี่น้องเอ้ยจังไหนมันเบิดยุคเจ้าแต่ไปบ่มีเลยได้บัดดิ
มีเลย
เออนี่ให้ผู้นี้ลำต่อนี่ยุคต่อไปนี่
อ่าลำน้องกิ๊ก
เป็นบ่
ลำดูน้องกิ๊กค่ะไหมฮะ
น้องเป็น
อ่า
ให้แต่แม่ก้อยลำอยู่เรื่อยแม่ก้อยจนเฒ่าเลย
เออเออ
จังน้อยแม่ก้อยเฒ่าแล้วก็บ่มีผู้ลำชูพังเลยลูก
บ่มีแหละ
อืม
บ่มีแล้วเบิดยุคเจ้าเนี่ยก็ไปเบิดได้บัดนี่
บอกแล้วลูกอะชุมเจ้าก็ฮูยินความแม่เว้าก็ลำเลยลำนำความเว้า
บ่ได้แล้วเฮานะเออ
อืม
ใจบ่มักบ่ได้
บ่ได้นะ
รุ่นอยู่เฮาต้องอย่าไปอย่าไป
เออกะแมนอย่าไปอย่าไปกะแมนอยู่รุ่นเธอเจ้า
ต้องผู้ไทยเทพอันผู้ไทยแล้วบ่
โดย
อันเทพพรชัยบ่
โดย
เออ
กะพังแต่เพลงกะจื้อเพลงอะไรชุมเจ้ากะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็แม่พาลำแล้วก็ลำไปน้ำก้นชุมเจ้ากะ
คอยนึกนึกอันฮอดผู้นึงตอนนี้
บ้านเจ้าอันดิ
เนาะ
แม่น
สาวรัศมีนะป้า
แม่นแม่น
นั่นก็
อันเดียวกัน
คล้ายๆคือเรานี่แหละ
เออเออ
โอ้ลำเสียงเราโอ้ดีครับ
ราชมีลาวบะเทียนตามปื้มได้ชาวราชมี
อืมบ่บ่บ่ได้แม่นรัศมีอันนั้นรัศมีคือคนธรรมดาคือเจ้านี่แหละ เราก็มักลำคือเจ้า
บ้านเดียวกับอาจารย์นะ
บ้านเดียวกับเฮา
เจ้าไปอยู่เฉยบ่ลูก
เฮาอยู่เมืองจำพร
เจ้า
เคยไปกันเนาะ
โอ้เราลำกับม่วนคือกัน
ไปกับอาจารย์ตอนนั้นก็คักอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ลองล
หักลา
นี่เนี่ยบ่ได้อัปเดตเราแหละ
ำเราก็ยังอยู่อยู่บ่
อยู่คือเก่าแล้ว
เออ
เราก็ประมาณสามสิบปลายอายุเรา
เออยังน้อยอยู่นะ
สามสิบเท่าไหร่บุ
เราเป็นน้องคอย
โอเคโอเคพี่น้องกันเนาะ
ลำมักอันนั้น
เอาที่เจ้าเว้ากับเราไปแล้วซะเด้อ
โดยโดย
โอเคโอเคเนาะ
โดยเนาะ
ไปพี่น้องกันมาวันนี้ก็เงียบหงอยเหงาอยู่พี่น้องเนาะอ่าโอเคอยู่ดีมีแฮงบัดกุทุกทุกคนเนาะไปละพี่น้องเอ้ย